กัมพูชาส่อไม่หยุดยิง กองทัพแฉเล่ห์เขมรวางกับระเบิดใหม่ เติมกำลังเพิ่มใช้แฮกเกอร์สายลับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ เวลา 12 นาฬิกา ว่าสถานการณ์การสู้รบถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 12 นาฬิกา ว่าฝ่ายกัมพูชาระดมยิง BM-21 หลายแนวรบ โดยเฉพาะเนิน 677 ภูผี ผามออีแดง พระวิหาร และภูมะเขือ นอกจากนั้นยังพบความเคลื่อนไหวระบบขีปนาวุธ PHL-03 ในพื้นที่สนามบินสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ฝ่ายเราตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างเท่าเทียม จนถึงการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ที่ช่องบก ช่องอานม้า ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม ส่วนเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ พบกลุ่มแฮกเกอร์ชาวกัมพูชา เจาะระบบของส่วนราชการต่างๆ ผ่าน CORS และ NCDC นอกจากนั้นยังตรวจพบทหารกัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่แนวหน้า ขณะที่ฝ่ายเราเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อวางกำลัง การปะทะสำคัญในพื้นที่ช่องอานม้า ภูผี และภูมะเขือ ปะทะหนัก ฝ่ายไทย ฝ่ายกัมพูชา ยิงปอคอตอบโต้ตลอดคืน บาดเจ็บหลายราย ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ฝ่ายกัมพูชายังคงความมุ่งมั่นในการยึดรักษา และพยายามเข้าควบคุมพื้นที่ พบการรวมกำลังและเพิ่มกำลังขึ้นมาจากพื้นที่ตอนในของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชามีการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกันในพื้นที่ช่องอานม้าและผามออีแดง ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากการที่มีการเพิ่มกำลังเข้ามาหลายหน่วยทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสาร เวลา 16:30 น. 27 กรกฎาคม 68 ฝ่ายไทยได้ส่งมอบร่างผู้เสียชีวิตชาวกัมพูชาจำนวน 12 นาย ที่เสียชีวิตจากการสู้รบในพื้นที่ภูมะเขือกลับแผ่นดินเกิดตามหลักมนุษยธรรม แนวโน้มสถานการณ์ต่อไป ฝ่ายกัมพูชามีแนวโน้มใช้อาวุธยิงระยะไกลในพื้นที่ทางลึก มีแนวโน้มการปะทะยังคงรุนแรง โดยเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้า ภูผี ภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย รวมทั้งต้องเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ และการแทรกซึมของสายลับจากกัมพูชา เรื่องอื่นๆ 1. ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำส่วนราชการในพื้นที่ ติดตามข่าวสารและการแจ้งเตือนจากช่องทางประชาสัมพันธ์ที่เป็นทางการ หรือส่วนราชการในพื้นที่ และขอความร่วมมือไม่แชร์ข้อมูลจากแหล่งที่มาข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบยืนยันจากทางการ 2. ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีกระสุนปืนใหญ่ หรือวัตถุระเบิดตกค้าง อย่าเข้าใกล้หรือเก็บไป เพราะเป็นอันตราย และเป็นหลักฐานสำคัญในกระบวนการยุติธรรมระดับนานาชาติ